สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พามาพ่อเจมอน อันไรหน้าสวนผสมอีกเนาะค่ะ ให้เพิ่นแนะนำการปลูกหน่อไม้กิมซุ่งค่ะ
ต้นไผ่กิมซุ่งกำลังออกหนอค่ะ ไผ่กิมซุ่ง
ไปเลย เอ็น เอ็น แอล ข้างกิมซุ่มนี่ก็มีสระปลาอยู่เลยพี่น้องคุณนะ
ปลามีบักพร้าวมีมะม่วง
อืม
ดอกไม้
นี่คือหน่อไม้กิมซุ่งนี่นี่มักข้างนอนี่อุ้ยมันออกนอแล้วตัวนี้
นั่งโพค่ะกำลังออกนอ
กำลังโพค่ะพี่น้องขนาดนาแหลงนอนี่ เอาไปจับนะเฮ้ย อ่ะ
ช้าไปกินหลายเทื่อแล้วค่ะ กำลังออกนอสนั่นเลย
ออกออกให้กินตลอดปีแม่นบอกค่ะหน่อไม้นี่
แมนค่ะ อาหดหนาไม่ออกเบิดปี
หดน้ำนี่ออกเบิดปี
แมน เจ้าของสวนนี่บ่ค่อยกินบันไดหรอกค่ะ
มีแต่ขาย
แบ่งปันแบ่งปัน
แบ่งปัน
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งเนาะหน่อไม้ไอ้กิมซุ่งนี่
แมน แมน
ก็นะมีหนอบ่ค่ะนั่น
กำลังเริ่มโผล่คือกันค่ะ กำลังแตกจุกุจิกิ
อืม
อืม
โอ
บ่อึดกิมซุ่งกำลังจุกุจิกิเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วก็เริ่มโผล่
้ อ๋อ
จิกหน่อยนี่เต็มทีบ
โอ้ย จักเสียไปถิ่มใส่อ้าวพ่นเฮ็ดก็มีตัวนั้นพี่น้อง
อืมโซนเห็ดปวกก็มี
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ